สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆนะคะ มื้อนี้สิมาแกงขี้เหล็ก อืม ขี้เหล็กต้มละ ผู้ใดมักบ่บ่ขมแรง เออ ขมพอดีก็ขมจักหน่อยขมนี่ก็สองน้ำ หรือผู้ใดบ่มักขมหลายก็สามน้ำ ต้มสามน้ำนะคะ หนูต้มสองน้ำเนาะ อืม แนวหนูสิแกงใส่มีหยังล่ะติ หอยจูบ อืม หนัง เห็นบ่ หนัง ปลาหมึก พริกแห้ง พริกแห้งนี่เอาไปคั่วก่อนเด้อค่ะ มันค่อยสิหอม แกงอันนี้มันบ่คือแกงหน่อไม้เดะ มัน มันสิหลาย มันสิยากกว่าอยู่ ตะไคร้ หอมแดง นี่ เด้อ เห็นบ่ บ่มีอันนี้ก็บ่ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ อันนี้เปลี่ยนเป็นหมูก็ได้ บ่เป็นหยัง หนูสิใส่เลย โอ้ ลืม บัดนี้ สูตรหนู หนู หนูสิแกงใส่ข้าวเบื่อเนาะค่ะเนาะ ใส่ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อหนูตำละ อันนี้หนูก็ย่องเอง ย่านาง ใส่ลงไปนำกันหมดซุอย่างโลด ใส่ลงไปเลยนำกันหมด แป๊บหนึ่ง บัดนี้ก็ใส่ขี้เหล็ก เสร็จแล้วปึ๊บคนก่อนนะจักหน่อย เห็นบ่ อันนี้แล้วมันสิพาหอมเนี่ยบักพริกนี่ มักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายก็ใส่ข้าวเบื่อก็ตำบักพริกก็เอาบักพริกขั่วนี่ล่ะค่ะใส่ เสร็จแล้วหอมมันนี่มีอันนี้เอาไว้ถ้าใส่ทีหลัง มีหัวหอมมีต้นหอมกับมีผักขานี่ล่ะผักขาที่กินกับกับตำบักหุ่งหั้นล่ะ นี่ปรุงใส่หยังวะติ หนูสิใส่น้ำตาลจักหน่อย ป๊าด น้ำตาลเรือนนี้กินเปลืองเปลืองเด้อ หมดอีกแล้ว เป็นหยังคือใส่น้ำตาลจักหน่อยวะติ อืม ใส่น้ำตาล มันค่อยบ่มีแต่ความขม มันค่อยหาแนวมาตัดความขมให้มันลดลงจักหน่อยหั้นนะ ดึกแล้วเดะนี่ ห้าทุ่มแล้วเด้อ ใส่ลงไป หมดพอดีน้ำตาลในตู้เย็นยังอยู่ ใส่เกลือ อุ๊ยตายห่า โอ๊ย ใส่เกลือ บ่ใส่หลายดอก มันสิเค็มเพราะว่าปลาหมึกก็นัวแล้วเนาะ อื้อ เค็มแล้วแก้ยากเดะ ใส่หยังอีกใส่ปลาแดกบ่บ่มีหยังหลายมีแค่นี้ล่ะถ้าหมูก็ใส่หมูลงไปเลยใส่ใส่หนังหมูใส่หมูสามชั้นก็แซ่บก็แซ่บคือกันก็แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะอันนี้หนูแกงแบบบ้านบ้านเด้อหนูบ่หนูบ่ใส่อั่นกะทิเพราะว่าหนูเป็นคนบ่ค่อยมักพอละเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะบัดนี้เอาไปตั้งไฟบัดนี้เอารอดูตอนต่อไปนะจ๊ะตั้งไฟแล้วก็คนตลอดเพราะว่าเราใส่ข้าวเบื่อเนาะค่ะเนาะมันมันสิติดก้นมันสิไหม้หม้อคือแกงหน่อไม้นี่ล่ะเดี๋ยวท่าให้มันเดือดหนูใส่แล้วเด้อผงชูรสเมื่อกี้หนูลืม <laughs> เอาท่าเบิ่งตอนมันเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะเดือดแล้วเนาะสุกแล้วค่ะสุกแล้วบัดนี้ใส่อันนี้ลงไปเลยนี่หอมอืมเป็นตาแซ่บให้เป็นตาแซ่บให้เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วจ้าเห็นบ่แกงจั่งใดก็บ่ผิดเด้อค่ะสูตรไผสูตรมันเด้อจ้ะเนาะเอาไปไปสวบกันโลดค่ะเรียบร้อยนะจ๊ะลองแกงดูนะคะแกงขี้เหล็กเสร็จแล้วค่ะใส่หอยนี่เห็นบ่ใส่ปลาหมึกค่ะใส่หนังหนังเด้อค่ะหนังวัวเนาะค่ะแซ่บเด้อจ้ะสูตรนี้เด้อค่ะลองไปแกงดูนะคะ